สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องไป ทักทาย FC สุขุสุขคนคือเก่า นะคะ พี่น้องจ๋าในบนจะพา ทุกคนกินขนมจีน แม่จะกินหมดไหมเนี่ยซ้ำกระเลือบักไงพี่น้อง ซ้ำกระเลือบักไงขนมจีนนี่บ่ได้เฮ็ดเองดอกซื้อมาพี่น้องซื้อมา แล้วก็มาอุ่นน้ำยา นี่พี่น้องเอ้ย เขาเที่ยงเลยเนี่ย เขาสอบเป็นเขาเที่ยงเขาเที่ยงเป็นเขาแรงแต่ว่าหมดเจ้านี้บนกินแน่แล้ว กินกับอัน อยากให้ทุกคนได้กินน้ำบ่ะ นี่บนกินกับสมหมู บนกินกับสมหมูหมดเจ้าพี่น้อง คลิปนี้สิกินไปน้ำแต่ก็สิเว้าไปน้ำคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนที่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะก่อนจะเข้าประเด็นนี้ยังวันนี้มีประเด็นมาเว้าคือเก่าล่ะ ก่อนจะเข้าประเด็นสำหรับผู้ที่สั่งครีมเด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ที่สั่งครีม ขมิ้นเฮอร์เบิลกับยายบนนี่ใจเย็นนิดนึงนะคะใจเย็นนิดนึงเด้อนะคะตอนนี้เป็นวันจันทร์สำหรับผู้ที่ ส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะว่างหันมาติดเสาร์อาทิตย์เนาะวันนี้เขาก็เริ่มจะ นำออกจำหน่ายนะคะสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ได้ก็รอแป๊บนึงแต่สำหรับเคอรี่นะคะเคอรี่นี่มันที่อยู่ที่ปลายทางนะคะอัน ยายบนเอาไปส่งเคอรี่นี่ออกตั้งแต่มือยายบนเอาไปส่งนะคะยายบนไปส่งวันไหนออกวันนั้นแต่ว่าทางปลายทางที่ต้นสังกัดของเคอรี่ที่จะไปแจกไปจ่ายให้หมดเจ้าอะ เขาเลี้ยวซ่าซ้ำไหนอันนั้นก็สุดแท้แต่ทางปลายทางเนาะค่ะเนาะแต่เฮาก็สามารถเช็คให้ได้นะคะว่า ของเฮาไปตกค้างอยู่ไสผู้ใดเช็คบ่เป็นผู้ใดมันนานเกินรอนะคะก็ ทักมานะคะทักมาบอกยายบนยายบนจะเช็คให้นะคะสำหรับ กล่องพัสดุกล่องครีมเฮาว่ามันไปตกอยู่ไสมันหลายมือแล้วมันคือบ่ฮอดอหย่างประมาณนี้นะคะเนาะ มื้อนี้ก็มีอยู่2ลายนะคะอยากให้ยายบนเช็คเบิ่งให้ว่าคือนานฮอดแท้ก็คือเช็คดูแล้วนะคะอยู่ในระหว่าง นำส่งพัสดุเด้อค่ะเด้อรอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งได้กันทุกคนนะคะได้ความสวยเสิร์ฟถึงบ้านแน่นอนนะคะ ใจเย็นนิดนึงจะผู้ใดติดตั้งไหมนะตอนนี้ ก็ออเดอร์เขามาได้นะคะออเดอร์แล้วยายบนก็จะ แคปไว้นะคะแคป ที่อยู่ เบอร์โทรนู่นนี่นั่นนะคะที่อยู่จัดส่งอ่ะยายบนจะแคปไว้ แล้วก็ของมายายบนก็จะส่งให้เพราะว่าตอนนี้ของเขาขาดค่ะพี่น้องยายบนสั่งอีก5 ลัง ก็คงจะถึงประมาณวันอังคารนะคะอังคารวันพุธนี่แหละยายบนก็จะจัดส่งให้สำหรับผู้ที่ออเดอร์มาไว้แล้วนะคะออเดอร์มาจองแล้วนะยายบนจะส่งให้เด้อ ก็รอแป๊บนึงนะคะเพราะว่าของเขาขาดตอนนี้นะคะสั่งมาเท่าใดก็บ่พอยายบนบ่ได้เอามาตุนแบบเป็นหมื่นๆเป็น นั่นนะพี่น้องแบบว่าบ่ได้เอาหลายขนาดนั้น ที่แรกเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิตอบโจทย์ได้ขนาดนี้เนาะก็เลยบ่สั่งมาหลายสั่งมาเทื่อละ5 โหล บัดนี้มันบ่พอกันพี่น้อง อ่ะใจเย็นนิดนึงก็แล้วกันสำหรับผู้จะสั่งครีมเนาะ บัดนี้มาเข้าประเด็น ยายบนขอฟาดอีกคือเก่านะคะขอฟาดอีกคุณไม่จบยายบนก็ไม่จบเป็นอีหยังเจ้าจังสิน้ำจิกน้ำกัดน้ำวาให้ยายบนเอา ยาย ศิลินดา ยายศิลินดาแน่จริงอ่ะเจ้าเอาโปรไฟล์รูปเจ้าใส่เด้อ เจ้าเอาโปรไฟล์เจ้าใส่ข่อยสิได้เห็นหน้าตาว่าหน้าตาเจ้าเป็นแบบใดนะคะเจ้าสวยงามส่ำใดส่ำนางสาวไทยบอหรือว่าจังใดยังสีนะ อัน ใส่โปรไฟล์แน่ใส่รูปโปรไฟล์เจ้าแน่ ยายบนเฮ็ดคลิปไปเมื่อเช้านี่ตอบมาอีกนะคะยายบนเลยปักหมุดไว้เพื่อนๆได้เบิ่งนำว่าการที่เราคอมเมนต์เขาเนี่ยมันไม่ได้สร้างสรรค์นะคะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในเราเรียกว่าแบบบวกนะคะมันจะไปทางในแง่ลบนะคะในแง่ลบแง่อิจฉาแง่ไม่ชอบขี้หน้าก็ว่าได้ กับประมาณนั้นนะคะ ซีวะไอซีลินดาคุณ ยายศิลินดายายศิลินดาเจ้าฟังเด้อ คอมเมนต์ที่เจ้าตอบข่อยมาแม่นบ่ที่ข่อยบอกว่าเจ้าบ่มักเจ้าก็เลื่อนผ่าน คอนเทนต์ของข่อยนี่มันบ่แม่นว่าข่อยสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเองมันเป็นคอนเทนต์ในตัวตนของข่อยมันเป็นความรู้ที่ประสบการณ์จริงจากตัวข่อยแล้วก็ FC ข่อยก็เลยให้ความเชื่อใจแล้วก็ถามข่อยมา ข่อยก็เลยได้เว้าอยู่บ่เศร้าในเรื่องสายฝอนี่เนาะเพราะว่าเฮามาสายนี่ แต่สำหรับที่เจ้าบอกข่อยว่า ยายนี่ยายวันเพ็ญ Swedan เขาก็มีไม่ดูมั่งเหรอ เขาทำคอนเทนต์แบบไหนเฮ้อ ข้างๆคูๆแล้วว่ายายบนยายนี่ Swedan ยายวันเพ็ญ Swedan เขาก็เฮ็ดคือกันคือบ่เบิ่งเขาแน่ว่าเขาเฮ็ดคอนเทนต์แบบใด เบิ่ง ยายนี่น่ะกินส้มตำกินผัก กินโชว์ ซึ่งกิน ยายนี่น่ะเขาเป็นคนชอบกินผัก ซึ่งเขาอะได้ซื้อว่าราชินีกินผัก ยายนีราชินีกินผักแล้วกินผักได้ทุกอย่าง ข่อยเป็น FC เล่าคือกันเพราะว่าข่อยเวลาเรากินส้มตำข่อยมักแห้งเพราะว่าข่อยก็มักกินส้มตำแต่ข่อยบ่สามารถจะกินแบบเล่าได้ ข่อยกินได้แต่ว่าข่อยบ่ได้กินแบบว่า เป็นตาแสบเป็นตานัวหยัดคำใหญ่ๆคำตาตีตาสวดปากจนบานข่อยเฮ็ดคือเล่าบ่ได้ แต่ข่อยก็มักข่อยก็เบิ่งคือกัน เบิ่งข่อยมักเด้ข่อยเบิ่งเด้บัดนี้คนที่เบิ่งเล่าเราเฮ็ดคอนเทนต์นี่แม่นบ่ซึ่งเป็นคอนเทนต์ตัวตนของเราคือเรามักกินผัก เรามักกินผักแล้วก็เลยมากินโชว์เฮ็ดเป็นคอนเทนต์ ข่อยสิบอกเจ้าเด้อข่อยบ่ได้โง่นะเจ้าน่ะโง่ เจ้านั่นแหละโง่ stupid เจ้าโง่แต่ว่าเจ้ามาว่าคนอื่นโง่ ยายเพ็ญหนึ่งล่ะยาย หลายคนล่ะข่อยก็เบิ่งคือกันยายนี่ข่อยก็เบิ่งล่ะคอนเทนต์ของเราคือเป็นคอนเทนต์ตัวตนจากตัวของเราเองตัวของ ยายนี่เองนะคะเพราะว่าเพิ่นชอบกินผักแล้วเจ้าฮู้บ่ว่าเราโดนหยังแน่ ยายนี่นี่โดนด่า แดกคำตาสวด ไม่เคยแดกหรือไงแดกมูมาม กินอันนี้อย่างแดกยัดหาเข้าไป กินผักยังกับควายมึงไม่เคยกินหรืออีกควายคือด่าเขาด่าแล้วสารพัด อันนั้นก็สิคนประเภทเดียวกันกับเจ้านั่นล่ะ นะก็จะคนประเภทเดียวกันกับเจ้าล่ะอันยาย ซิลินดา พวกเนี่ยพวกที่เขาไปด่ายายเดนี่อ่ะ พวกที่เขาไปด่ายายนี่อ่ะประเภทเดียวกันล่ะกับเจ้า แล้วก็ตาตอบกูกินอยู่ของกูกินของกูอ่ะกูบ่ได้ไปกินอยู่ทั้งหัวพ่อหัวแม่มึงแล้วก็ว่าไป แล้วก็ว่าไปอันใดเราอยากตอบแล้วก็ตอบอันใดบ่อยากตอบแล้วขี้คร้านตอบปากตอบคำแล้วก็บอกแล้วก็เลื่อนผ่านคือข่อยนี่ล่ะ บาดนี้ สำหรับยายวันเพ็ญน่ะบ่ยายวันเพ็ญปากเบี้ยว swedan นั่นบ่ข่อยก็เบิ่งอันนี้ชอบเกาะกระแสนะคะชอบเว้าเรื่องล่มเจ้าพวกล่มเจ้านู่นนี่นั่นนะคะเกาะกระแสเรื่องการเมืองเกาะกระแสเรื่องของคนดัง แล้วก็เขาก็ตามด่าแกเหมือนกันนะคะบ่แม่นแต่สิตามด่าซื่อๆตั้งแต่สมัยล่มเจ้าตั้งแต่ล่อเก่าเพิ่นเสียนะเพิ่นสวรรคตนะ แล้วก็ไปเกาะกระแสเขาแล้วก็ไปด่าแล้วก็ไปนู่นนี่นั่นเรื่องเจ้าอ่ะจนคนไทยใน swedan นำสิทืบแล้วจนแล้วหนีหัวซุกหัวซุนนะตอนนี้เราก็ยังบ่ทิ้งนิสัยเก่านะแล้วก็ยังก่อกระแสเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่นะคะพวกการเมืองด่าพวกการเมืองหรือด่าคนที่ว่า อยู่ในโซเชียลเป็นกระแส คอยรู้นะคะอันนั้นคือคอนเทนต์ของเขาแต่ข่อยบ่มีความสามารถที่จะไปเอาเรื่องของคนอื่นมาเล่า ข่อยบ่มีความสามารถที่จะไปเกาะกระแสแบบยายเพ็ญให้เขานำด่านำกระทืบนะคะ ข่อยรู้ เจ้ารู้สำใดเจ้ามักคอนเทนต์แบบนั้นแม่นบ่ เจ้ามักคอนเทนต์แบบให้เขานำด่านำตบนำกระทืบแม่นบ่ ประเภทนั้นใช่ไหมแล้วก็เจ้ามักยายนี่กินแบบมุมมามปุมปามกิน เราเจ้าก็มักแบบนั้นแม่นบ่ข่อยก็มักแต่ข่อยก็บ่ได้ไปด่าเรา แล้วเจ้าบ่มักข่อยเจ้าก็อย่ามาด่าข่อยเจ้าก็เลื่อนหนีเจ้าก็เลื่อนผ่านข่อยก็บ่ได้เชิญให้เจ้ามาเบิ่งเด้เจ้าเบิ่งนี่เจ้าเสียเน็ตข่อยนี่เว้าไปข่อยเสียเน็ตข่อยได้เงินเด้ข่อยได้เงินจาก YouTube เด้ ไผปึก ผู้ใดปึกข่อยถามแน่ ผู้ใดข้างๆคู่ๆก็ถามเจ้าแน่ ทุกคนเขาก็มีคอนเทนต์เฉพาะตัว ทุกคนมีคอนเทนต์เฉพาะตัวที่เขาทำช่องเนี่ย ยายเพ็ญแล้วก็มีคอนเทนต์เฉพาะตัวคือเราอยากเสือกเรื่องของคนไงไปเกาะกระแสเขาไง ถ้าเกาะดีถ้าเว้าดี มันก็ดีไปนะคะถ้าเว้าบ่ดีเขาก็น้ำดาน้ำถืบเล่านั่นแหละตามที่เหมือนที่เคยผ่านมา แต่ตอนนี้เราก็ยังนั่นคือเก่าอยู่ข่อยเบิ้งเบิดอ่ะล่ะพวกคิมบลุงบุรีมันนี่ข่อยก็เบิ้งเบิด คิมเบอรี่เขาเนี่ยฝีปากนี่ถือว่าเป็นเลิศ เขาบอกเก่ง เขาบอกเรื่องนั้นเรื่องนี้คือเขาบอกกันเขาบ่มีข่อยเจ้าดอกมีแต่กูแต่มึง กูมาเขาก็มึงไปกูมาเขาก็กูไป เขาบอกกันนี่มีแต่แบบจังสั้นเลยนะคะ เขาเอิ่นอย่างคำศัพท์ราชาศัพท์ของเขานะคะแต่ข่อยบ่ได้ไปบอกแบบนั้นหรอก ข่อยก็ยุสไตล์ของข่อยมอมแม่แม่ของข่อยนี่ล่ะเมียฝรั่งบ้านๆเมียฝรั่งบ้านนอกนี่แหละเมียฝรั่งนอกสมรสเมียเซานี่ล่ะแล้วก็กินเนี่ยกินนี่เห็นบ่เนี่ยข่อยมีหยังข่อยก็กินได้ข่อยกินได้ข่อยกินในสิ่งที่ข่อยมักข่อยกินในสิ่งที่ข่อยกินแล้วข่อยรู้สึกว่ามันแซ่บมีความสุข ข่อยบ่ได้กินแบบสร้างภาพข่อยบ่ได้กินแบบหรูๆแบบ สร้างภาพอันคิดว่า กับบางคนก็บ่ได้สร้างดอกเขาก็กินแบบอาจจะแซ่บอาจจะนัวแต่ว่ารสนิยมเขาสูงไง เขาก็กินของเขาไปก็บ่ได้ว่าเขาก็บ่ได้ว่ากันมันอยู่ที่ความพอใจของแต่ละบุคคลแต่นี่ข่อยกินของข่อยนี่ข่อยก็มักแบบนี้ข่อยมักกินขนมจีนข่อยมักกินส้มตำข่อยมักกินป่นกินแจ่วกินแกงเปื้อแกงอ่อมแกงลาว เจ้าบ่มักข่อยเจ้าก็เลื่อนหนีติ เจ้าบ่มักข่อยน่ะเป็นปัญหาของเจ้าเด้อบ่ได้เป็นปัญหาของข่อยเด้อเพราะว่าข่อยน่ะเฮ็ดช่องของข่อยข่อยได้เงินของข่อยแล้วเจ้าบ่มักเจ้าก็สิมาเบิ่งเฮ็ดหยังข่อยถามเจ้าแน่ เจ้าอย่าขังๆคู่ๆเจ้าขังๆคู่ๆเจ้าอย่ามาว่าข่อยขังๆคู่ๆ ถ้าเป็นยายนี้นี่เราสิกิน หนักเข้าไปเลย เจ้าก็กินบ่ได้ มันสิไปทางเหลือใกล้ข่อยข่อยสิข้อแข็ง ข่อยก็สิกินพอประมาณ ข่อยนี่ล่ะคำเขาคำข่อยนี่ล่ะ เดี๋ยวนี้เราปากกว้างแล้วปากใหญ่แล้วโผงแก้มแล้วเลิกเราเลยกินได้คำใหญ่ มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวอย่าห้ามลอกเลียนแบบกันแบบนั้น ข่อยได้ซ้ำนี่ ข่อยบ่ได้กินอวดกินโชว์ข่อยกินเพื่อความแซ่บความนัวของข่อย กินเพื่อความอิ่มท้องของข่อย ทั้งเจ้าสั่งข่อยหลาย บ่อยากเห็นเจ้าก็บอกข่อยเด้อคันบอกบ่เป็นก็โจกตาเจ้านั่นออก ใหญ่คืออัน อีนางอันตุกตับอันบันเทิงศิลป์หลาย ผู้ใดเขาไปด่าแกแกบอกว่า เจ้าบ่อยากเห็นข่อย เจ้าก็โจกตาเจ้านั่นออก เจ้าบ่อยากได้ยินข่อยเจ้าก็เอาน้ำร้อนนั่น ต้มร้อนๆก็เท กรอกหูเจ้าเข้าไปหูเจ้าสิได้เน่าได้สิได้หนวกเจ้าสิบ่ได้ยินข่อยแล้วว่ะ ก็คือกันกับเจ้านี่ล่ะยาย ศิลินดา ข่อยกับเจ้าบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องบ่ได้รู้จักกัน ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้โกรธเกลียดกันเป็นการส่วนตัว ข่อยอยู่ในโลกโซเชียล เมื่อเจ้าเห็นข่อยข่อยอยู่ในที่แจ้ง เจ้าอยู่ในที่มืด ข่อยเห็นหยังลงไปเจ้าก็เห็นเจ้าบ่อยากเห็นเจ้าสั่งข่อยเจ้าก็ เลื่อนผ่านติล่ะเจ้าอย่าปึกหลาย เลื่อนผ่านบ่เป็นเลื่อนจังใดมันก็ยังเจออยู่หน้าฟีดอยู่เจ้าก็บล็อกติล่ะ บล็อกช่องข่อยนี่คันบล็อกบ่เป็นเดี๋ยวข่อยบล็อกเอง ข่อยสิบล็อกเองข่อยบ่ได้อวดได้อ้างบ่ได้หยังดอก ข่อยอยู่แบบนี้ของข่อยนั่นล่ะทุกข์บ่มีก็สร้างข่อยเถอะเจ้าบ่ได้มาหาข่อยกินดอกข่อยหากินเอง ข่อยหากินของข่อยเองผัวข่อยส่งให้ข่อยกินข่อยก็หากินเองพร้อม เงืดหลายอันพวก ยากนำเรื่องของชาวบ้านเขาเอิ่นว่าหยัง สอใส่เกือก เสือกเรื่องของคนอื่น ยากนำเรื่องของคนอื่น โฟกัสที่ตัวเองดีกว่ามั้ง ชีวิตครอบครัวเจ้าของดีส่ำใดมีความสุขส่ำใดจะมาหาเดือดร้อนนำคนอื่น เขาสิบอกหยังเขาสิแนะนำอีหยังกันก็เรื่องของเขาตัวเขาถามมาเขาก็บอกกันตัว เจ้าสิมาแนะนำให้ข่อยเฮ็ดคือยังเลยนี่กับยายมันเพ่นข่อยเฮ็ดได้ตินี่เห็นบ่ข่อยกินนี่ ข่อยกินหาคำก็บ่ทอแล้วกินคำนึง ประสาท คนเฮามันลอกเลียนแบบกันได้บ่ ตัวไผตัวมัน งดสมอง แน่จริงเอาโปรไฟล์หน้าตาเจ้าใส่เบิ่งดู หาว่าผู้นั้นผู้นี้บ่กล้าแม้แต่สิเอาโปรไฟล์รูปเจ้าของใส่ กระจอกมันแน่จริง เดี๋ยวบนอยากจะตอบกลับเฉพาะคนที่มันคิดบวกตัวคิดลบด้วยพี่น้อง คิดลบ เขาเป็นบุคคลสาธารณะก็จริงอยู่ มันก็บ่มีสิทธิ์มากล่าวไกลอย่างเขามากมาย บ่ชอบก็คือเลื่อนผ่านแค่นั้นเอง เดี๋ยวบนเฮ็ดไปอ่ะเฮ็ดคลิปอ่ะ บางคลิปมันก็บ่ได้มีสาระหยังบางคลิปก็มันก็มีเนื้อหาสาระในตัวของมัน เบิ่งให้มีสาระมันก็มีสาระ เบิ่งแบบบันเทิงมันก็บันเทิง อยากเบิ่งช่องอื่นที่ตัวเองถูกใจก็เลื่อนไปสิ จำเป็นอะไรต้องมาแวะช่องที่ตัวเองไม่ชอบ หรือถ้ามันเลื่อนไปแล้วมันเจออยู่หน้าฟีด YouTube คุณก็บล็อกสิ โง่ยังกระดอกกระแดะแท้ หมดสมอง โอ๊ยเอาละพี่น้อง ทั้งกินทั้งเว้ามันสิบ่แล้วเป็นขนมเส้นอีสานสิอืดแล้ว ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับผู้ใดคน เข้าใจเห็นใจ พูดไปแล้วสิว่าแม่นแล้วมักแต่คนอวยก็แล้วแต่เจ้าสิคิด แม่นบ่ โนสนโนแค่อย่าบ่นแค่แต่คนที่หักอย่าบ่น โอเคบ๊ายบาย